ເບິ່ງປະລັງການີ້ນະ ເຕັມມານີ້ນະ
หยุดหยุดหยุดบักน้อยกูว่าบ่แม่นแล้วนี่นะ
กูว่ามันบ่แม่นดอกสูว่ามันอยู่บ่อนใดนี่ของประเทศลาวนี่สูเมืองนู้นนี่น่ะ
บ่เบิ่งว่าเพิ่นเข้าบ้านเมืองเพิ่นเข้ามันเงือกงากสามล้อเนาะ
มึงก็รู้อยู่กูบ่เคยไปเคยมากูบ่เคยออกเงินออกสารเว้ยบักหน้าสี่เหลี่ยม
ບໍລິສັດ ຊີ ໄອ ທີ ຈຳກັດຜູ້ດຽວ ຕົວແທນຂາຍສົ່ງ ຮັບເໝົາລົງທຶນ ວາງລະບົບກ້ອງວົງຈອນປິດທີ່ທັນສະໄໝ ມີລະບົບອັດສະລິຍະ ເອ ໄອ ມີອາລາມໄລ່ໂຈນ ສາມາດເບິ່ງ ແລະ ແຈ້ງເຕືອນຜ່ານໂທລະສັບມືຖື
ນີ້ກູພາສູ່ເບິ່ງອັນອັນນີ້ນະ ເບິ່ງປະລັງການີ້ນະ ເຕັມມານີ້ນະ
หยุดหยุดหยุดบักน้อยกูว่าบ่แม่นแล้วนี่นะอันนี้มึงนี่นะลายทำได้ปานแมงมุมเว้ยมันอีหยังมึงนี่
อ๋อกับเบิ่งปะลังกานี่แหละนี่นะ
ปลังกามันก็ย่อปานอีหยัง
กูว่ามันบ่แม่นดอกสูว่ามันอยู่บ่อนใดนี่ของประเทศลาวนี่สูเมืองนู้นนี่น่ะ
ว่าแม่นแล้วนะ หันสีแดง ซี ไอ ที นี่นะกูว่าแล้วแม่นแหละบ่อนนี่แหละ
โอ
แม่นแม่นแม่น้แม่นมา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 นี่แหละแม่นแหละนำก้นกูมานี่นะโอ้เนาะสูนี่
ย โอ้สิจอดมองใดดีวะจอดนี่นะใครแต่กูมีหมวกคันกูมีหมวกกูหัวแตกตาย
ยากแต่บ่นั่นจอดเกิบหันตาบ่ต้องเมืองใสละ
อ้าวก็กูซอกบอลจอดเกิบกูยากเนาะกูเห็นยังข้างเขางวดสองงวดอยู่นี่น่ะ
เอามานี่เกิบน่ะยากตายแต่บ่จอดเกิบอยู่กูละเมื่อยไป
โอ้ยจอดนี่กูดีๆเลยบ่เนาะกูเกิดกูเห็นอย่างนั้นหาบอลจอดยากอย่างนี้อือน้อยไอ้กูนี่น้อย
โอ้ยเข้าไปอีสิอู้
โอ้
มันหนียากเนาะโอ้โหอย่างกับเขาเนาะจะแม่งโง่มึงจ้าเนาะละเมื่อยนะมึงนี่
มันเข้าเวียนเข้าบ่เป็นมาก็บ่เบิ่งว่าเพิ่นเข้าบ้านเมืองเพิ่นเข้ามันเงือกงากสามล้อเนาะ
มึงก็รู้อยู่กูบ่เคยไปเคยมากูบ่เคยออกเงินออกสารเว้ยบักหน้าสี่เหลี่ยม
โอ้ห่างเลยเนาะกูก็มั่นใจว่ากูล่อมาว่ากูสี่เหลี่ยมโอ้
โอ้ยบักลอบักเหลี่ยมแนวใดหน้ามันก็เหลี่ยมคือเก่าหั่นแหละ
กูละเมื่อยนำสู่สองคนนี่เถียงกันบ่เลิกบ่แล้วแต่อยู่หนทานกูน่ะเขียวพักกันซื้อเขียวเมื่อยนะหมดหน้าสี่เหลี่ยมบนในหมวกนี่ก็ได้
อ่ะมึงยังบ่แล้วกับหน้ากูอยู่ว่ะสี่ลอกสี่เหลี่ยมบ่คือหน้ามึงฮั่นแหลมคือปลาทูนี่โอ้
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ອ້າວ ບໍ່ຕ້ອງຖຽງກັນ ບໍລິສັດ ຊີ ໄອ ທີ ຂອງເຮົາຍິນດີຕ້ອນຮັບເດີ້ ເອື້ອຍອ້າຍມີຫຍັງໃຫ້ຊ່ວຍບໍ່ ມີຫຍັງສອບຖາມໄດ້ເດີ້
เอ้ยสิเปิดห้านขายเครื่องให้ผัวเอ้ย พวกน้องมีอย่างแนะนำให้เอ้ยบ่เพราะว่าผัวเอ้ยสิอันขายเครื่อง
มึงก็เว้ากับน้องนุ่งให้มันม่วนแน่แซ่บๆแน่อุ้ยห้าลากล้อมึง
มึงใส่กูว่าม่วนได้จังใดมึงเบิ่งสังคมอ้อมข้างกูแน่เบิ่งหน้าสูแน่แต่ละคน โอ้ขอโทษหลายๆเด้อน้อง พวกน้องมีอย่างแนะนำเอ้ยแน่
ໂດຍ ອັນເອື້ອຍຢາກໄດ້ອັນສິນຄ້າຕົວໃດເຈົ້າ ດຽວນ້ອງແນະນຳໃຫ້
เอ้ยอยากได้อันนั้นน่ะนะอันกล้องอีหยังเกาะที่ว่ามันติดอยู่นำมันข้างเฮือนน้ำแล้วก็นำมันหัวนั่นนะแล้วมันมีอันนั้นที่ว่าเห็นอันอันนั้นคนย่างไปย่างมาอยู่ในเฮือนเฮาแล้วกันเอ้ยสิจอบเบิ่งผัวเอ้ยนำมันนะแล้วมันย่างนำก้นนำได้กล้องอันนั้นนะเฮาย่างไปทางไหนก็เห็นเออแม่นอีหยังอันนั้นน่ะ
โอ้ยกูละเมื่อยนะมึงนี่เนาะอันนั้นเขาเอิ้นกล้องเทวทัศน์ติดตามนะมึงรู้จักแน่
ໂອ້ ອ້າຍ ອັນນັ້ນບໍ່ແມ່ນ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນວ່າກ້ອງວົງຈອນປິດ
เอออันนั้นล่ะโคจรปิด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 นั่นล่ะน้องอันนั้นล่ะเออ
โอ้อายแค้วเลยเนาะ
ໂອ້ ເອື້ອຍ ກ້ອງວົງຈອນປິດຮ້ານເຮົາກໍມີ
เออแม่นวะเออยังมีอันนึงน้องอันโปสโลแกรมพะนะที่ว่าผัวเอ้ยอยากได้นะมันว่าอันออกแกมแกมนี่นะโปสโลแกรมบอกอะไรแกมแกมแกมอย่างนี้แหละ
โอ้เนาะกูเมื่อยนะมึงเพิ่นเอิ้นโปรแกรมบ่ฮู้จักหยังอยู่เว้าแม่
ໂອ້ ອ້າຍ ອັນນັ້ນເຂົາເຈົ້າເອີ້ນວ່າໂປຣແກຣມຂາຍເຄື່ອງ
โอ้แม่นว่ะอายตาที่สองอีกแล้วเนาะ
โอ้ยบอกคนโง่อวดสลาด
ໂດຍ ເອື້ອຍມີທັງກ້ອງແລະກໍໂປຣແກຣມ ເຊີນທາງນີ້ເລີຍ ດຽວນ້ອງແນະນຳໃຫ້ ໂອ້ ເອື້ອຍອ້າຍ ເຊີນນັ່ງເທິງກໍໄດ້
บ่ค่อยๆลึงแนวนี้อยู่บ้านอยู่เฮือนก็นั่งแนวนี้บ่เป็นเด้อเนาะสบายอยู่เฮือนก็นั่งแบบนี้แหละสบายสบายง่ายๆ
โอ้ยบ่เป็นอย่างน้องเอ้ยมักนั่งแนวนี้อยู่บ้านเอ้ยก็นั่งแนวนี้คักคักแม่
ໂອ້ ແມ່ນຫວາ
แม่นผู้เอ้ยเรื่องนั่งแนวนี้
ໂອ້ ໂດຍ
ย่าเขาอยู่บ้านเขาแห่งหนักกว่านี้ตีลังกาอยู่บนบนนี่น่ะอยู่บ้านเขาแห่งหนักกว่านี้พวกลิงนี่น่ะ
เอาเอา
ເອື້ອຍອ້າຍດື່ມນ້ຳກັນ ເດີ້
น้ำดื่ม
ขอบใจโอ้ทาสแตกหน้ามึงอะนะ
ຊັ້ນອັນເອື້ອຍຕາມສະບາຍເລີຍເດີ້ ດຽວນ້ອງແນະນຳໂປຣແກຣມໃຫ້ ນີ້ເລີຍ ເອ ໄອ ເອ ໄອ ມັນອ່າສາມາດເຂົ້າຢູ່ທີ່ເວັບໄຊຕົວນີ້ເນາະ ຕົວນີ້ຈະເປັນເວັບໄຊ ຊີ ໄອ ທີ ຂອງເຮົາເລີຍ ນີ້ ສິນຄ້າຂອງເຮົາແມ່ນຈະມີທັງລະບົບກ້ອງວົງຈອນປິດ ແລະກໍເປັນເຄື່ອງ ພີ ໂອ ເອັສ ສິນຄ້າຂອງເຮົາມັນຈະລວມຢູ່ໃນນີ້ເລີຍ ສາມາດ search ໄດ້ເລີຍຕົວນີ້ນະ
อ่า
ແລະ ກໍຕົວນີ້ຈະເປັນການບໍລິການຂອງເຮົາ ການບໍລິການຂອງເຮົາແມ່ນຈະມີກ້ອງວົງຈອນປິດ ແລະກໍຍັງຮັບພັດທະນາແອັບມືຖືຕາມຄວາມຕ້ອງການຂອງລູກຄ້າ
เออ
ແລະກໍຍັງຮັບພັດທະນາໂປຣແກຣມ ແລະກໍເວັບໄຊ ແລະກໍຍັງມີລະບົບ e-learning ອີກ ແລະກໍຍັງມີເນາະລະບົບຂາຍ ລະບົບໂປຣແກຣມຂາຍອອນລາຍ ຕົວນີ້ຈະເປັນລະບົບ พี ໂອ ເອັສ ອອນລາຍທັນສະໄໝ ບໍລິຫານໄດ້ທຸກທີ່ທຸກເວລາ ຜ່ານມືຖືຫຼືວ່າແທັບເລັດກໍໄດ້ຕົວນີ້ນະ ບໍ່ຈຳເປັນຕິດຕັ້ງໃຫ້ຫຍຸ້ງຍາກ ພຽງແຕ່ມີອິນເຕີເນັດກໍສາມາດເບິ່ງໄດ້ທຸກທີ່ທຸກເວລາເລີຍຕົວນີ້
ໂອ້ ມັນທັນສະໄໝໄຮເທັກປານນີ້ພຸ້ນຕົວ ອັນນີ້ເຮົາເພິ່ນວ່າຍຸກໃໝ່ໄຮເທັກນະ
ແລະກໍເບິ່ງຜ່ານມືຖືເນາະ ເວລາເອື້ອຍຕິດຕັ້ງກ້ອງນະ ສາມາດເບິ່ງຜ່ານມືຖືໄດ້ເລີຍ ເບິ່ງຍ້ອນຫຼັງກໍໄດ້ຕົວນີ້ ຖ້າໃສ່ຄວາມຈຳໄປເນາະ ເບິ່ງສົມມຸດວ່າຜ່ານໄປໜຶ່ງເດືອນ ເອື້ອຍຢາກກັບມາເບິ່ງຍ້ອນຫຼັງກໍໄດ້ ຫຼືວ່າເບິ່ງປັດຈຸບັນນີ້ກໍໄດ້ real time ເລີຍຕົວນີ້ ແລະກໍໂປຣແກຣມ ໂປຣແກຣມແມ່ນເອື້ອຍສາມາດເບິ່ງຜ່ານມືຖືໄດ້ເລີຍວ່າເອື້ອຍລົງທຶນໄປເທົ່າໃດເນາະ ຕົ້ນທຶນເທົ່າໃດ ກຳໄລເທົ່າໃດ ຂາຍໄປເທົ່າໃດ ແມ່ນສາມາດເບິ່ງຢູ່ນີ້ໄດ້ເລີຍ ມັນຈະສາມາດຕິດຕາມໄດ້ເລີຍ ຕິດຕາມສາງຕົວນີ້ ວ່າເຄື່ອງເຮົາຍັງເທົ່າໃດ ແລ້ວກໍຂາຍອອກໄປເທົ່າໃດ ແລະເດືອນນີ້ເຮົາໄດ້ກຳໄລໄປເທົ່າໃດ ສາມາດເລືອກເບິ່ງໄດ້ວ່າມື້ນີ້ເຮົາຂາຍໄປໄດ້ເທົ່າໃດ
ປ້າ ມັນພັດທະນາป่านนี้พุ่นตัว จัดเลยเนาะน้อยเนาะ มันคักมันทันสมัยปานนี้เนาะ
ໂອ້ຍ ເອົາເອົາບໍ່ເວົ້າຍາວ ເອົາເລີຍໂລດຊະນະ ໃສ່ທາງຂ້າງແນ່ ໃສ່ທາງກາງ ໃສ່ຄອກເຮືອນໄດ້ເບິດແຫຼະ ເອົາເອົາເອົາເລີຍໂລດ ເອົາເລີຍເລີຍ ຄັນວ່າຊັ້ນເອົາເລີຍໂລດ
เนาะ
ເອົາເອົາ ກູກໍຈະເອົາສາມອັນຜູ້ນັ້ນນີ້ນະ
กูเอาแนวละสองสุดกูอืม
ມຶງຈະ ເອົາເລີຍໂລດ ບອກເພິ່ນເຮັດເລີຍເລີຍ
เพราะว่าสุดหนึ่งกูใส่ห้านแล้วสุดหนึ่งกูใส่เฮือน
ອືມອືມ
อู้คัก
ເອົາເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍໂລດ
ໂອ້ ຊັ້ນນັ້ນເອື້ອຍເອົາຊຸດກ້ອງແປດໜ່ວຍຊຸດໜຶ່ງເນາະ ແລະກັບໂປຣແກຣມອີກຊຸດໜຶ່ງແມ່ນບໍ່ ແລ້ວກໍອ້າຍເອົາເອົາຊຸດກ້ອງສີ່ໜ່ວຍເນາະໄປຕິດຂອກໄກ່ແມ່ນບໍ່ ໂອເຄ ນັ່ງຖ້າແປັບໜຶ່ງເດີ້ ດຽວພວກນ້ອງຈັດເຄື່ອງໃຫ້
แล้วละสู้ก็ขึ้นนั่งเทิงถ่ายแม่ โอ้ยคนยังกี่
ເຄື່ອງຂອງເອື້ອຍອ້າຍໄດ້ລະເດີ້
ໂອ້ ວ່ອງໄວທັນໃຈເນາະ ຄັກແທ້ແນວນີ້ນະ ຢູ່ດົນມັນກໍໜາວແອແລ້ວ
ເອື້ອຍອ້າຍນຳທາງໄປເລີຍເດີ້ ດຽວເຮົາຈະໃຫ້ທີມງານໄປຕິດຕັ້ງໃຫ້
ໄປ ນຳອ້າຍມາຊັ້ນນະ
โอ้ยเขาหนัก
ບໍລິສັດ ຊີ ໄອ ທີ ຈຳກັດຜູ້ດຽວ ຕົວແທນຂາຍສົ່ງ ຮັບເໝົາລົງທຶນ ວາງລະບົບກ້ອງວົງຈອນປິດທີ່ທັນສະໄໝ ມີລະບົບອັດສະລິຍະ ເອ ໄອ ມີອາລາມໄລ່ໂຈນ ສາມາດເບິ່ງ ແລະ ແຈ້ງເຕືອນຜ່ານໂທລະສັບມືຖື ຮັບພັດທະນາແອັບມືຖື ໂປຣແກຣມ ເວັບໄຊ ຕາມລູກຄ້າຕ້ອງການ ມີລະບົບຫ້ອງຮຽນຫ້ອງສອນອອນລາຍ e-learning ບໍລິການໂປຣແກຣມ ພີ ໂອ ເອັສ ຫຼາຍພາສາ ໂປຣແກຣມບໍລິຫານທຸລະກິດອອນລາຍຜ່ານມືຖື ແລະ ບໍລິການ ໄອ ທີ ຄົບວົງຈອນ ບໍລິສັດຕັ້ງຢູ່ບ້ານຫ້ວຍຫົງ ເມືອງຈັນທະບູລີ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ທາງຕັດໃໝ່ໂຮງໝໍແມ່ລະເດັກ ສອບຖາມຂໍ້ມູນໂທ ສູນ ສອງ ສູນ ຫ້າ ແປດ ໜຶ່ງ ແປດ ເກົ້າ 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 ຫ້າ ສູນ ສອງ ສູນ ຫ້າ ແປດ ໜຶ່ງ ແປດ ເກົ້າ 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 ຫົກ ເວັບໄຊ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ไอ ที กรุ๊ป ดอท แอล เอ แฟนເພຈ ซี ໄອ ທີ Store YouTube ซี ไอ ที Store TikTok ซี ไอ ที Store Co Limited.